แต่พูดถึงถ้าใส่ของแล้วมันไม่ต้อง remap ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันเลยครับไม่แทบจะไม่แตกต่างกันสำหรับรถเดิมๆนะครับ
ผมวันนี้เนี่ยทางร้านเราครับนำมอเตอร์ไซค์แล้วก็นำสินค้าของเราครับมาทำการทดสอบนะครับผมทดสอบประสิทธิภาพให้เห็นความแตกต่างกันเลยครับว่าในการใช้สินค้าของเรานั้น มันจะมีความแตกต่างก่อนใช้หลังใช้อย่างไรครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กันที่นี่ครับผมร้าน 99 Remap Performance and Dyno Test ครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราจะนำสินค้าของเราเนี่ยติดตั้งกับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขึ้น Dyno Test ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยครับว่าก่อนใช้งานหลังใช้งานเนี่ยมันจะมีผลที่แตกต่างกันอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่ที่ร้านกันก่อนครับผม นี่ครับผมอยู่กับ พี่ที่ร้านนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับขออนุญาตทักทายก่อนนะครับ สวัสดีครับครับผมวันนี้เนี่ยผมพา มีทีมงานแล้วก็นำรถมานะครับ เพื่อที่จะมาทดสอบกับทางร้านนะครับ ซึ่งเห็นทางร้านเนี่ยให้บริการในด้านนี้อยู่ครับอยากให้พี่พูดถึงเรื่องของการบริการของทางร้านนิดนึงครับว่าเป็นยังไงครับ
ก็ที่ร้านนะครับจะรับจูนกล่อง remap นะครับมีบริการ dyno test นะครับก็คือวัดแรงม้า งานวิจัยต่างๆอะไรอย่างนี้ครับก็เอาสามารถเอามาขึ้นได้ที่ร้านเลยครับผม
ครับผมทีนี้ครับวันนี้ผมมีสินค้าของทางบริษัทมาด้วย ซึ่งจะให้ทางร้านของพี่นะฮะช่วยในการทดสอบนะครับว่ารถเดิมๆก่อนที่จะใส่ตัวกล่องเพิ่มไฟที่เป็นสินค้าทางร้านเรากับหลังจากที่ใส่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งตรงนี้อาจจะให้พี่ช่วยในการทดสอบตรงนี้ทางร้านตรงนี้สามารถทำได้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับผมก็ทางร้านนะครับเป็น dyno ของทาง Speed Lab นะครับผมซึ่งมีแรงโหลดนะครับผมไม่ได้โหลดจากลูกกลิ้งอย่างเดียวก็จะมีความมาตรฐานมากขึ้นกว่าเดิมตรงที่ว่าอะไรที่เป็นจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้า dyno ที่มีโหลดเนี่ยครับมันจะขึ้นค่อนข้างยาก ครับผมแต่เดี๋ยวไปดูกันก็ได้ว่า dyno ที่มีโหลดเนี่ยมันจะ ขึ้นมากขึ้นน้อยยังไง
กันแล้วก็มาดูกันครับว่าค่าที่ได้หลังจากการทดสอบตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆให้กับพวกเราทุกคนได้ฟังครับผมเป็นไงครับพี่ครับหลังจากที่ได้ทดสอบตรงนี้สิ่งที่พี่เห็นจากกราฟตรงนี้ครับ
ก็เห็นได้ชัดเลยครับกราฟก็ยกเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับเป็นทีละกราฟ ก็สำหรับกราฟนี้นะครับกราฟด้านล่างเนี่ยกราฟสีอ่อนเนี่ยนะครับจะเป็นแรงม้าเดิมนะครับแล้วก็สีแดงด้านบนนี้ก็จะเป็นกราฟ torque ก็คือกราฟแรงกำลังรถนะครับ
ครับผม
เดิมๆเนี่ยจะอยู่ที่ 8.6 แรงม้านะครับผมแล้วก็ torque เนี่ยจะอยู่ที่ 8.8 นิวตันเมตรนะครับหลังจากที่ใส่กล่องเมื่อกี้ไปนะครับเป็นกล่องของพี่ใช่ไหมก็เพิ่มมาเป็น 9.2 แรงม้านะครับ torque เพิ่มมาเป็น 9.0 นะครับก็แตกต่างแรงม้าเนี่ยแตกต่างกันเยอะครับแรงม้าเนี่ยแตกต่างกัน 0.6 เลยนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ torque เนี่ยขึ้นมาเป็น 0.2 นะครับ ก็ดูจากกราฟก็ยกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมก็ถ้าสมมติว่าในแง่ของผลลัพธ์แบบเนี้ยถ้าไม่ใส่กล่องแบบนี้ครับรถต้องไปทำอะไรประมาณไหนถึงจะได้ผลลัพธ์แบบนี้มาบ้างครับในแง่ของในมุมหนึ่งครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็ต้อง remap นะครับ remap ก็อาจจะได้กราฟคล้ายๆแบบนี้นะครับ remap ก็จะอาจจะได้กราฟคล้ายๆแบบนี้แต่ว่า
อืม
แต่พูดถึงถ้าใส่ของแล้วมันไม่ต้อง remap ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันเลยครับไม่แทบจะไม่แตกต่างกันสำหรับรถเดิมๆนะครับ
อืมครับผมแล้วอีกกราฟหนึ่งที่เปิดขึ้นมาครับ
กราฟนี้ก็จะเป็นตัวกล่องของพี่ที่พี่บอกผมว่าเป็นเวอร์ชัน2ใช่ไหมครับก็แตกต่างกันขึ้นมาอีก
ครับผม
0.1 ครับอย่างอันเนี้ยหลังจากใส่ไปเป็น 9.0 ใช่ไหมพอเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2ของพี่เนี่ยมันก็จะเป็น 9.1 ขึ้นมาเลย เพิ่มมา 0.1 นะครับส่วนแรงม้าก็เพิ่มมาอีก 0.1 เหมือนกันครับ
อืมครับผมแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าดูจากไอ้ตัวรถเดิมๆแล้วก็ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามจากที่ได้ทำการทดสอบมาครับ มองว่ากับราคาสินค้าแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพตรงนี้ครับในมุมของช่างที่ว่ามันคุ้มค่าหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
เพราะถ้าราคาแบบนี้ผมว่า คุ้มค่าจริงๆครับ
ครับ
คุ้มมากๆครับ
ราคาอยู่ประมาณ200กว่าบาทถึง300กว่าบาทแล้วได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ในมุมของช่างแล้วก็ในมุมของตัวลูกค้าเองก็ถือว่าโอเคใช่ไหมฮะ
คุ้มค่าครับโอเคเลยครับ work
ครับผมก็โอเคครับผมนี่เป็นรีวิวนะครับที่เรามาทำการทดสอบให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับว่าคือสินค้าของเราเนี่ยเวลาใช้งานไปผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงไม่มีมโนแน่นอนนะครับและที่สำคัญเลยวันนี้เนี่ยเรามาทดสอบเราก็ใช้ในตัวของอุปกรณ์ในการทดสอบ Dyno Test ที่ได้มาตรฐานนะครับผมเพราะว่าเราได้พูดคุยกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วว่า Dyno Test มันเป็นยังไงแล้วตัวแบบไหนมาตรฐานไม่มาตรฐานยังไงซึ่งตัวนี้รับรองได้เลยครับว่าผลจากการทดสอบแบบนี้เชื่อถือได้ 100%ครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้คำตอบนะครับแล้วก็ได้ความกระจ่างในเรื่องของผลลัพธ์ของตัวสินค้าเรานะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมจะพาไปรีวิวอะไรยังไงอีกเราไปรอติดตามกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ